สวัสดีครับ สวัสดีกับผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้กลับมาอยู่ในเกม Attack on Titan Tribute Game นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะไป บุกตะลุยเซิร์ฟต่างประเทศดีกว่าว่า อี ยู ยู เอส แล้วพวกเนี้ย ซี เอ็น ซี เอ็น มีคนไม่น่ามีเอามีด้วยเว้ย เออใช้ map Logic ด้วยนะ โอเค นะครับ ซึ่ง อ่าผมหายไปนานเลยด้วยปัญหาของคอมพิวเตอร์ด้วยปัญหาของอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งตอนนี้กลับมาแล้วนะครับผม โอเคครับเราก็กลับมาประเดิมด้วยเกมของเรานะครับ เกมแรกของเราเลยนะครับผม โอเค เอ่อเราไป warm กันหน่อยนะครับ ในห้อง หนึ่ง เค นะครับ <coughs> เรา warm ด้วย Thunder Spear แล้วกันครับ ชิวๆนะครับ เราไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ แหม ผมก็ไม่ได้เล่นเกมนี้นานละ นี่ก็เป็นแมตช์แรกเลย ที่มาเล่นนะครับ แต่ช่วงนี้มีคนเล่นแอดเยอะนะเท่าที่ผมเห็น เพราะว่าผม เมื่อวานผมตอนที่ผมเข้ามา test ก็ test ไอ้ตั้งค่าก็เจอแอดนะ ผมไม่ได้ดูไอ้ว่ามันอัปเดตถึงไหนแล้วด้วยนะเอาจริงอะ มันยังอัปเดตอยู่หรือเปล่าดีกว่า ไม่เห็นอัปเดตเลยเนี่ย อาจจะทำอะไรสักอย่างอยู่ครับอืมแต่คิดในแง่ดีนะ มันก็เป็นงี้แหละนะครับ ตั้งแต่ เอ แอล ที หนึ่งแล้ว เฮ้ยลืมไปเกิดเป็นคนนิสัยเสีย แหม่ แต่ถ้าเราเอา Thunder Spear ยิงห้าหกพันนี่เราเฟี้ยวเลยนะ เท่อะ เอาจริงอะ ผมลืมเปิดหน่วย damage นะ ผมเลยไม่รู้ว่าตอนนี้ damage เท่าไหร่ ตั้งค่าหน่อยดีกว่าผมลืม ตรง ยู ไอ นะครับผม จะมี Speed Meter เป็น damage นะครับ ตรงนี้ นี่ ก็จะบอกแล้วว่าเรา damage เท่าไหร่นะครับ ในตอนนี้ เนี่ยสามพันเนี่ย เรายิงก็สามพันนี่ ยืดผิดนะครับ เอามั่งดีกว่า โอ้ติด จบแล้ว นี่เลยเกียนแม่ง ขอโทษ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 ทำครั้งเดียวพอขอโทษขอโทษ ไม่อยากทำอย่างนี้เหมือนกันโอ้โหมันอดใจไม่ไหวจริง <laughs> บินผ่านแล้วไปลาดเขาเดี๋ยวอย่าทำนะเอาจริงเขากำลังแบบหมุนอยู่ แม่งเสียศูนย์เลยเอาจริงอะ แต่เมื่อกี้มันไม่ไหวจริงครับแหม ขอสักทีหนึ่ง เราไปตะลุย เอ พี จี หน่อยดีกว่า นะครับ ตัวนี้ผมมาก่อนอย่าฮัลโหล อย่าทำนิสัยอย่างนั้นไม่ดี ชนนะครับ เคลียร์ก่อน ตัวเยอะปะ โอเคครับ อ่ะปล่อยเข้าไปสงสารแล้วมาดูเขาหน่อย เอ้ย skin น่ารักซะด้วยนะครับ เขายิงแปดพันงั้น เกรดเท่าผมยังเนี่ย เอ๊ะเกรดเท่าผมว่ะ เราเกรดขึ้นบ้างดีกว่าจริงผู้ชม แบบนี้ไม่ได้นะ โอเคครับมาเขาแปดพันแล้วเราก็ จัดไปสักหมื่น หมื่นหมื่นสองเนี่ย มีสองตัวกำลังมาเดี๋ยวผมต้องระเบิดตัวนี้ นะครับ คนมายุ่งแย่ มีคนมายุ่งนี่ไม่ดีอะจริง คือเขาเอาไม่ได้ไม่พอทำให้เราลำบากขึ้นด้วยนะเอาจริงถ้ามีคนมายุ่งเงี้ย สามตัวนะครับ ชนไหลเมื่อกี้ตัวนึง แต่โดนเมื่อกี้คือโกรธเอาจริง โอ้หันหน้าแย่มากอะสถานะ ชนแล้วนะครับ ต่อไปไปแอดต่อครับ คุณ ผมอยากจะลอง สิบสามถึงสิบห้า นะครับ แต่ผมแม่งเสือกชนก่อนนะครับ เรียว บอกเลยว่าเรียว ก็ไม่ได้เล่นนาน แต่ก็รู้สึกมันยิงง่ายขึ้นนะ จากที่เรา ไปเล่นอะไรพวกนั้นมาแล้ว แต่ถ้าเทียบความชินผมชินกับ เอ พี จี มากกว่าแอดไง แต่ถ้าคนชินแบบพวกแอดน่าจะได้เยอะกว่าเผลอๆ ถ้าคนชินจริงๆนะ เพราะแอดมัน damage มันค่อนข้างเสถียรเลย ข้างหนึ่งสามพันข้างหนึ่งห้าพันเงี้ย ถ้ายิงโดนเต็มๆอะนะ โอเคไปเราไปแมปป่าแมปอะไรเดี๋ยว นะครับ มีป่าไหม อ่ะมีอยู่นะครับ Deforest เนี่ย ผมอยากเล่นแอดนะครับในด่าน Deforest บ้างนะครับ ก็ถือว่าสนุกดีนะ สำหรับ การบินในปัจจุบัน รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นในตอนนี้นะ ถ้าเทียบกับตอนที่เกมอัปเดตแรกๆนะแต่ถ้าผมแนะนำจริงๆอ่ะ ปิดอันนี้นะไอ้ Camera List อ่ะ ปิดไปเลยครับเอาจริง มึนหัว โอ้ my god นิดเดียวก็โดนของแท้ เฉียวๆก็ตายครับ อ่า วืด แบบยิงให้เฉียวๆก็ตายอ่ะเนี่ยเพียงโอ้โห โคตรดี ก็พอเข้าใจว่าทำไมเขาเล่นกัน นะครับ เราลืมไปห้องหนึ่งพัน แต่เราก็ยิงซะแบบ อันนี้ใช่ หลักร้อยใช่ ดึงผิดนะครับลืมดึงสลิงเมื่อกี้ โอเคครับ สนุกดี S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  โอเค เราไปเปลี่ยนอย่างอื่นบ้างครับ รอบนี้ผมจะเล่นเป็นเบรดนะครับ เฮ้ย มีอะไรเนี่ย ไฟอะไรไปเนี่ย ถ้าผมฟันไม่โดนไม่ต้องแปลกใจนะครับ ผมไม่ได้ฟันนานแล้ว พวกดาบพวกเนี้ย ไม่โดนจริงของแท้ ปกติยิงอย่างเดียวไง พอมาเล่นแล้วไม่ชินเชียวดาบ แต่ก็ต้องชมเรื่องปรับ hitbox มาใหม่นะในดีกว่าตอนแรกเยอะเลย ตอนแรกๆที่แบบเกมมาครับ เนี่ยดาบฟันก็พอๆกับภาคแรกเลยนะ ถึงภาคแรกจะฟันได้ smooth กว่าก็เถอะ อ๋อ มันใช้อีกอย่างนี่ว่า เดี๋ยวไว้ไปฝึกก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาสอน กับสปินหนึ่ง เนี่ยตัวนี้ ดูโกงมากเลยนะ เนี่ย เห็นไหมหมุนงี้ได้เลย โอ้โห ของแท้ นะครับ สุดจริง สปินหนึ่ง เออ โดดๆบ้าง โดนแต่ความเร็วไม่ถึง ไม่หมุนอย่างโกง ไม่ลืมไปไม่ใช่สปินสาม เราต้องยิงสลิกเอง เอา วืด จึ๊บอ๋อกำทำไงเนี่ยลืมละ ลึกชาติแบบ มันจะได้นาน ชำเถอะ ไว้ค่อยไประลึกทีหลัง หมุนโดนไหมไม่โดนเออจบละ เอามา ไม่โดน มา ขอโดนสักทีหนึ่ง โอเคโดนละห้าร้อยถือว่าโดนครับแม่พอใจละ ก็บ้าละไม่พอหรอกแม่ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับถือว่ามาทดสอบระบบทดสอบไอ้อัดทดสอบอะไรพวกนี้หน่อยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์ยังไงก็มาดูกันนะครับผม